นี่เนี่ยโอ้โห easy อะไรนะเดี๋ยวมันมาแล้วเนี่ย โอ้โหแล้วดูมันมาตั้งกี่ตัว เฮ้ยมันมาสี่ตัวฮัลโหล ช่วยด้วยเฮ้ยฉันรอดฉันรอดรอดว้ายใครบอกว่ารอดวะเฮ้ย โอเคมาพี่จะเป็นผู้พิทักษ์พวกน้องๆเองกด shift แล้ววิ่งเลยค่ะกด shift ครั้งเดียวแล้ววิ่งไปเลยค่ะไปค่ะไปเลยค่ะว้ายแล้วเพื่อจะเข้ามาเอง
แป้งชมวิญญาณ
วิญญาณแล้วตอนเนี้ย
วิทย์
เอ้ยพี่อยู่ในห้องน้ำพี่อยู่ในห้องน้ำ
<laughs> เราไปลงสีไปฉี่
เร็วเร็วเออพี่คนพี่มาหาพี่แล้วพี่คนพี่โอ้โหเอาผีมาด้วยประเด็นน่ะฮึบฮึบฮึบโอเ
โอ้ยห้องเขียว
ไม่เป็นไร
ค safe zone จ้า
อ่ะ
พี่เดี๋ยวนานๆทีจะเจอพี่เดี๋ยวเอาของไปฝาก
อินละ
อะไร
อุ้ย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 
แป๊บ
เอาเอาไปฝากไม่ถึงตายก่อน
ห้องน้ำห้องน้ำโดนดักห้องน้ำโดนดัก โอ้ย ทำไมผีมันรุนแรงจังอะทุกคน
ศพใครไม่รู้นอนตายอยู่อะ
ไม่เป็นไรเรากลับมาห้องเขียวแล้วจ้ะตอนนี้นะคะเราจะหาวิธีจุกผีไปให้ได้
พี่พี่ไปดูห้องน้ำชายดิมีศพคนนอนตายอยู่
อุ้ยอุ้ย ไม่ไม่ปวีนมาตรงลานจอดรถดิ
โอ้โหมันมีลานจอดรถสองลานอะ
เออมาสักลานหนึ่งอะเร็วๆเราจะไปด้วยกันเร็ว
คุณแม่
แล้วตรงนี้ไม่มีผีเลยตรงนี้ไม่มีผีเลยเออเนี่ยไม้มาเนี่ยรอไปพร้อมกันเนี่ยรอป
เจอแล้ว
พี่เห็นขวา
วินก่อน
อยู่
เห็นขวาบนไหมมันจะบอกเอ้ยนี่ไง
วินอุ้ยอยู่ อยู่ครบเลย
เอออยู่กันโอ้โหครบด้วยผีก็ครบเหมือนกันไง
แอบ
เราอยู่กันครบผีก็ครบอะไรอะ
ไฟดับไฟดับต้องตามหาพะ
แล้วไฟดับมาทำไงอะ
ต้องเปิดต้องเปิด power ห้าห้ากล่อง
แล้วจะไปหา power จากไหนอะผีเต็มขนาดเนี้ย
เปิดไฟฉายกดกดปุ่ม F กดปุ่ม
นะ
F พี่กดปุ่ม F
F โอ้นี่นี่ฉายเหรอไฟอะ โอ้ว้าย
ร้อย
นี่ฉายแล้วใช่ไหมไฟอะสาบานอุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วพี่อยู่ที่ไหนอะกด F
ไม่อ่านแล้วขี้เกียจ
อุ้ยแล้ว
<laughs> อุ๊ยอุ๊ย
แล้วไฟอยู่ตรงไหนอะ
อยู่ห้องน้ำ
ไปหาตามทางเรื่อยๆพี่มันจะมี
ฉัน
ไหนอะไฟอะ
ไอ
อุ้ยแล้วธรรมดามันก็น่ากลัวอยู่แล้วอะแล้วมันมันอุ้ย
เออ
แล้วไหนเนี่ยเอาปวีแล้วจะไปหาตรงไหนอะเปิดไฟเนี่ย
พี่ก็ พี่พี่พี่ไปหาแถวไอ้ไปหาแถวกล่องไหม
ไหนอะกล่องตอนนี้จะไปยังไงเนี่ยตอนเนี้ยมันเป็นลักษณะยังไงอะกล่องอะอุ้ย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 
สวัสดี
<laughs>
อุ้ย
อุ๊ยเจ๊
ตายแป้งผีมันยิ้มฟันขาวมาเลยอ่ะ
อุ้ยแล้วพี่อยู่ตรงข้างหน้าพี่กลัว
ว้ามาไหน
อุ้ยมันมายืนฟันขาวใส่พี่เฮ้ยมันโจอยู่กับพี่อะปวิน
เล่นเกมนี้คู่นี้คอมค่ะจอยมาเลยค่ะ
เฮ้ย
พี่ว่าพี่ไม่น่าจะรอดไปจากตรงนี้ว่ะ
นิโคนิ
เป็นไปไม่ได้เลยอะที่พี่จะรอดเนี่ย
เอ้า ผีหาพี่แป้งอยู่ไหนพี่แป้ง
พี่อยู่ห้องเขียว
โอ้ยผีมาแล้ว
เนี่ยเราเจอกันแล้วเนี่ย
ใครบอกว่าไม่มีผี
อุ้ยเราจะออกไปได้ยังไงอะแล้วไฟมันมาดับอะไรเวลานี้เนี่ยกลัว ไม่ลักษณะ
มาผีมาผีมา
เอา แล้วกล่องมันเป็นยังไงอะ
ไม่รู้ว่าเราเราไม่เคยเห็นพี่
เออพี่ก็ไม่เคยเห็นอะ
ต้องลองตามหาไปเรื่อยๆดู พี่แป้งหายไปไหนวะ
หายเลยฉันเจอผี มันจะรอดไหมวันเนี้ยสรุปภารกิจเราจะไม่สำเร็จใช่ไหมวันเนี้ย
เออตายกับพี่แป้ง ใช่ไม่สำเร็จแน่
เออกล่องมันเป็นยังไงก็ไม่รู้ว่า
มันเปิดยังไงอะไฟ
กล่องมันอยู่ตรงไหนอะถ้ามีใครรู้บอกคอมเมนต์บอกมาได้นะ คอมเมนต์บอกมาได้นะ
จะได้ให้ไฟติด
อย่า อย่างนี้ได้แหละเราเราจะต้องทำภารกิจให้มันสำเร็จแต่พี่ว่าไม่น่าสำเร็จ อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยอะแล้วกล่องมันเป็นยังไงอะอุ้ยไม่เอาไม่อยากไปห้องนี้แล้วเบื่อ
A few moments later.
ภารกิจเราไม่สำเร็จอะทุกคนคือพี่อะไม่รู้เลยเว้ยว่าลักษณะกล่องมันเป็นยังไงเข้าใจปะแล้วคือทุกครั้งที่มาเล่นน่ะก็คือมันไม่เคยไฟดับเลยอะแล้วมาเล่นครั้งนี้แล้วไฟดับอะถ้าน้องๆนะคะคนไหนที่รู้ว่าเออกล่อง power อะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ตรงไหนลักษณะมันเป็นยังไงนะคะก็ช่วยกันคอมเมนต์มาบอกพี่แป้งด้วยนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับคลิปนี้ค่ะน้องๆชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจพี่แป้งด้วยนะคะอยากให้พี่แป้งเล่น map ไหนนะคะทำคอนเทนต์อะไรกับน้องๆ เอฟ ซี ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกพี่ได้นะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเจอกันค่ะบ๊ายบาย